อาได้มาส้มในลือหน่อยกะจะพาทุกคนเข่าปลาคือเก่าเนาะอ่าเข่าปลามา่อไหร่กะจะพาทุกคนมาย่านเบิ่งจะมาไฟกันแล้วจ้ะจะมาไฟลนลนสะแล้วนะทุกคนอ่ากำลังจากเมื่อไหร่มาโดนหน่อกะมักกับไก่จะมุดอ่านหน่อทุกคนยังอีกสีหาปุ๋เนาะอ่าเทามาเบิ่งวันนี้ก็เห็นก็ยังเห็นน้องหอยตัวก็หอกินหน่อยทุกคน หอยกินแต่บอนลายเน,นาะอาจะมาตัวหนึ่งซองตัวเนาะก็ตัวก็กอหอกเนาะเดี๋ยวจะได้เห้อไรบ้างวันนี้ยกะจะพาทุกคนลองน้ำฝาเบื้องหน้าทุกคเบื้องว่าจะยังมีตัวก็เขาวมาก,กินแอมบนอนเนาะนี่เราก็เห็นอหอยตัวก็หอกครบอยู่หน่อยแล้วก็อันหอย Nói gạo găm yên, nói mái găm yên rồi. Nói tớ góp, khắp kín rồi. Nói mái mái đây. Nói ก็ยังมีหอยตัวก็กินเอาดูบ้านหอยอยังใหม่ๆเลยเนาะอ่าเมื่อกี้ตอนจะเข่ามากกับฝนตกหน่อยดูบ้างฝนตกแหงเลยเนาะฝนเศร้ามาแล้วอ่าฝนเศร้าหน่อยหน่อยจังเข่ามากหน่อยดูบ้าง

có xong tô rồi Điều mà á năng pháo nó. Năng pháo theo cầu อ่าทุกคนอยู่ไกลๆมีมักงม่ตัวหนึ่งนะทุกคนมังม่ายปาร์ตีวางแล้วเห็นนกเขาเคียวบินเขามากินเนาะมีไก่ๆอยู่ตัวนกไฟนะทุกคนมีนกหอยนกหอยตัวนกตัวก็ออกมากินอย่เนาะมากันเลย Chào máy đánh nha ต้นมักไฟหยาดหน่อยด้วยกันแล้วก็มีต้นต้นมังใหม่ดำดำหน่อยด้วยกันมังใหม่ดำดำหน่อยอยู่อยู่ไกลๆเนาะเบื้องปฏิเห็นเห็นดอกขมักกินลายหน่อยด้วยกันมักใหม่ดำหน่อยนี่ซุกเนาะต้นดอกเลยมาก,กินลายเนาะเบื้องจะมีตัวก็ขมักกินอีกหรือเปล่าเนาะเดี๋ยว ่านนั่งเฝา้าเยู่นะถูกป่ตอนนี้ก็บสีมง้งปลายเนาะสีมง้สงสั้นนาทีอะฐานนั่งเบิง่งว่าจะยังมีตัวกอเข้ามากินอีกบอเนานะ อาได้มาส้มต้นนี้กะการเริ่มมืดแล้วเนาะอาไม่นี้ฮำมาเฝ้ายิงตัวก็คลอกอ่ะพม่าตัวคอกแยกตัวหน่อยดลบ้าอาได้ยินเสียงห้องอยู่ลุงกับบุกขืนมาเนาะก็ลอกเนาะนั่งเฝ้าได้เดินกับเห็นแต่เห็นแต่โนเขาเคี้ยวมาสองตัวหน่อยดูบ้าอีกตัวนึงกะบยางขึ้นมาเนาะยางขึ้นมาว่าจะยิงกะบินก่อนเนาะอาอีกตัวนึงกับบินมาเนาะดูก้าง พอดีบินมาแล้วแม่นบอลเท่าบอลเท่านั่งเนาะพอดีมันบินมาพอดีแม่นบอลเท่านั่งกะบินเนาะตัวที่สองเนาะก็เลยไม่ได้ยิงยังนอนมานีเนาะดูปะนั่งนั่งถ้าเฝาแต่โดนกนะไม่ได้ยิงยังนอนมานีเนาะ